สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านสมาชิกทุกๆท่านครับคลิปนี้เป็นสูตรคำนวณ เด่น10หน่วยบน ที่3สูตรนะครับ สำหรับสูตร2ตัวในงวดที่ผ่านมาครับได้1กับ3นะครับออก5 6 3ครับเข้าที่ได้เด่น3นะครับ สูตรนี้นะครับแบบคู่คี่นะครับเด่น10หน่วย เป็นสูตรเดินดีต่อเนื่องเลยครับ งวดที่แล้วผมสรุปให้ที่1กับ3นะครับถ้าเรานำไปเทียบกันหลายสูตร ชนที่เลข3นะครับ สูตรนี้ตัวเดียวนะครับได้เลข3ในงวดที่ผ่านมา สูตรนี้ได้0กับ3นะครับ ในคลิปนี้ ผมจะมา คำนวณให้ท่านผู้ชมที่ตามอยู่เพื่อใช้เป็นแนวทางงวดวันที่1มีนาคม2569ท่านผู้ชมตามสูตรไหนกันอยู่มาดูครับ สูตรนี้ครับงวดแรกที่ แนวทางสูตรนี้เริ่มเดินคือในงวดที่ออก309ได้9กับ1ครับเข้าที่เลข9นะครับมาหลักหน่วยถัดมาครับได้2กับ4ได้เลขคู่ครับเข้าหลักหน่วยงวดที่3ได้3กับ5เข้าหลักร้อย นะครับ งวดที่4ได้6กับ8ออก2 4 6นะครับงวดที่5ได้2กับ4ออก3 2 4งวดนี้มา2ตัวครับ งวดที่6ได้0กับ2ออก8 5 2งวดที่7ได้4กับ6ออก8 6 5งวดที่8ได้3กับ5ครับ ออก3 5 6งวดที่9ได้6กับ8ออก6 4 6งวดที่10ครับคืองวดนี้ได้7กับ9ครับออก9 7 8งวดที่11ครับได้9กับ1ออก6 9 6ในงวดที่12งวดนี้ครับได้7กับ9เข้าที่9ครับ งวดที่13ได้5กับ7ออก1 4 5งวดที่14ได้5กับ7ออก2 5 2งวดที่15ได้5กับ7ออก8 9 5งวดที่16ได้6กับ8ออก7 0 6งวดที่17ได้2กับ4ออก9 7 2งวดที่18ได้9กับ1ออก6 2 9ครับ งวดที่ผ่านมาคือเป็นของงวดวันที่16กุมภาพันธ์ผล3ตัวท้ายของรางวัลที่1คือ563แนวทางสูตรนี้เราคำนวณได้1กับ3ครับ เข้าที่เลขเด่น3ครับ มาหลักหน่วยครับ จากสถิติที่สูบเข้ามาเด่นที่10หน่วยครับ ซึ่งใน5งวดนี้นะครับ สูตรยังเข้าที่ตำหลักหน่วยอยู่นะครับ ใน5งวดที่ผ่านมานะครับเป็นสูตรเดิมนะครับในคลิปนี้ที่ผมจะมาให้ดูนะครับ นี่คือข้อมูล งวดที่แล้วนั้นที่ผมคำนวณไว้นะครับได้1กับ3ออก5 6 3เป็นสูตรเดิมนะ ที่เดินดีต่อจากในงวดที่ผ่านมานะครับ เรามาลองคำนวณดูสำหรับงวดนี้กันครับจะได้เลขเด่นตัวอะไรจากสูตรนี้นะครับ โดยจะใช้ข้อมูลของงวดวันที่16กุมภาพันธ์เป็นตัวตั้ง สูตรนี้ใช้หลักพันครับใช้หลัก10บนใช้หลักร้อยครั้งที่1ใช้หลัก10ครั้งที่2ใช้หลักหน่วยครั้งที่4คูณ2บวก5คงที่ครับ6บวก5เป็น11 15บวก8 23 28ตัวแรกงวดนี้ได้เลข8ครับซึ่งเป็นเลขคู่นะครับเราจะนับไป2แต้มได้เท่ากับ0ในงวดนี้ได้8กับ0นะครับ งวดเก่าได้1กับ3นะครับ ยังมาอยู่ที่10หน่วยครับ งวดนี้มาลุ้นครับสูตรจะเดินต่ออีกไหมได้8กับ0นะครับ สถิติในคลิปในงวดนี้เป็น งวดที่20นะครับสูตรนี้เข้ามาต่อเนื่อง19งวดติดเดียวนะครับ งวดที่20คืองวดนี้ครับเป็นของงวดที่1มีนา คำนวณได้8กับ0นะครับซึ่งเป็นเลขคู่ครับงวดนี้ติดเลขคู่นะครับ ท่านผู้ชมลองพิจารณาเลยครับสำหรับแนวทางสูตรนี้นะครับแบบ2ตัวนะครับเด่นที่10หน่วย สูตรถัดมาครับ จะเป็นสูตรตัวเดียวนะครับ สูตรนี้นะครับได้เลข3ในงวดที่8นะคืองวดวันที่16กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้ เลข3นะครับ ออก5 6 3 3ตัวนี้เข้าที่หลักหน่วยครับ ใครตามแนวทางสูตรนี้อยู่มาดูครับ ซึ่งใน7งวดที่ผ่านมานะครับสูตรมาหลัก10นะครับ งวดที่8ไปหลักหน่วยครับสูตรได้เลข3นะครับ สูตรนี้ครับใช้หลักพันคูณ2ใช้หลัก10บนใช้หลักหน่วยแรก ใช้หลักหน่วยครั้งที่2คูณ2ใช้หลักร้อยครั้งที่3บวก1คงที่ครั้งครับ6บวก7ได้เท่า13 15 20 21ครับสูตร เด่น10หน่วยตัวเดียววันนี้ได้เลข1ครับ สูตรเด่น10หน่วยสูตรนี้นะครับเป็นสูตรเดิมนะครับงวดเก่าได้เลข3วันนี้ได้เลข1ลองเชื่อมเลยครับ สูตรอาเดินต่อหรือหลุดก็ได้นะครับสำหรับสูตรตัวเดียวนะครับ งวดที่แล้วหลายแนวทางชนที่เลข3กับเลข5นะครับ ซึ่งไป100หน่วยนะครับ ซึ่งสูตรเทียบชนนะครับแบบ4ตัวมา2สูตรผมทำคลิปไว้แล้วนะครับงวดที่ผ่านมาชนที่3กับ5ครับ แล้วมาถัดมาครับจะเป็นสูตร ที่ได้0กับ3สูตรนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาคือเป็นงวดที่11นะครับได้0กับ3จากสถิติสูตรเข้ามาเด่นที่หลัก10นะครับ ตั้งแต่งวดนี้นะครับงวดที่6 4 6นะครับ จะมีบางงวดนะสูตรได้6กับ9คืองวดนี้เข้าที่10หน่วยครับ ออก6 9 6นะครับ แล้วก็งวดนี้นะครับได้2กับ5ติดมาครบ3ตัวเลยครับ แล้วก็งวดนี้ งวดที่ออก6 2 9สูตรได้9 2นะครับติดมา2ตัวนะครับเข้าที่10หน่วย นะครับ งวดที่11ที่ผ่านมาได้0กับ3เข้าดิน3มาหลักหน่วยครับ นี่คือข้อมูลของงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่แล้วเลข3ผมเน้นให้ที่หลัก10นะครับ ก็จะเป็น35นะครับงวดที่แล้วเนาะ ออก63นะครับ ในงวดนี้เป็นสถิติงวดที่12ใครตามสูตรนี้อยู่มาดูครับ นี่คือวิธีคิดของแนวทางสูตรนี้นะครับ สูตรนี้วิธีคิด ใช้ตำหลักร้อยบนคูณ2ครับใช้หลักหน่วยบนใช้หลัก10หน่วยล่างใช้หลัก10ครั้งที่1ใช้หลัก10ครั้งที่4บวก2คงที่ครั้งครับ 3บวก7เป็น10 12 18 20ตัวแรกที่ได้คือเลข0นำเพิ่มไป3แต้มได้เท่า3งวดนี้ได้เลขตัวเดิมเด่นที่0กับ3นะครับ แนวทางสู้ เด่น10หน่วยแบบ2ตัว2สูตรงวดนี้นะครับ ยังชนกันอยู่นะครับ งวดล่าสุดที่ผ่านมา2สูตรชนที่เลข3นะครับ วันนี้นะครับสูตรอันนี้นะครับ ได้0กับ3เป็นของวันที่1มีนา วันที่ผ่านมาครับ2แนวทางนะครับสูตร2ตัวชนที่เลข3นะครับ ในงวดนี้นะครับ แนวทางเด่น10หน่วย2สูตรเข้ามาเทียบกันนะครับ ชนที่เลข0นะครับ2สูตรนี้ชนกันอยู่นะครับแต่เป็นเลข0นะครับที่ชนกัน2สูตรนะครับ ส่วนสูตรตัวเดียวได้เลข1ครับ สูตรตัวเดียวอาจจะหลุดก็ได้นะครับ สูตรที่ยังน่าสนใจอยู่จะเป็นสูตรนี้นะ2สูตรนี้นะครับ ท่านผู้ชมลองพิจารณาครับ เด่น10หน่วยมี2สูตรนะครับ สูตรนี้ได้0กับ3ส่วนสูตรนี้ ได้8กับ0ถ้ามาเทียบกัน2ทางนี้ชนกันที่เลข0นะครับ แนวทางคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ